สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้มาพบกับไลฟ์ในเพจครูฟุตบอลสอน 3D Printing นะครับ วันนี้เนี่ยหัวข้อที่ผมจะพูดก็คือเป็นหัวข้อเกี่ยวกับเครื่องสแกน 3 มิตินะครับ 3D Scanner ก็อันนี้เป็นตัวอย่างที่ สแกนแล้วก็ปริ้นออกมาจริงเป็นอวัยวะของ ตัวผมเองเลยเนี่ยครับอันนี้คือ เป็นหน้าของผมเองเลย ดูนะครับ เหมือนคนจริงๆหรือเปล่า <laughs> โอเค แล้วนี้ก็คือเป็นแขนขนาดเท่ากันเลยนะครับเป็นแขนข้างซ้ายเรา มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ 3D Scanner มันคืออะไรมันคือสิ่งที่ทำให้ผมแบบรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งมหัศจรรย์ในโลกของ 3D Printing เลยในเมื่อเรามีเครื่องปริ้น3มิติเนี่ย ในปัจจุบันเนี่ยเราก็อาจจะขาดไม่ได้แล้วในเครื่องของสแกน3มิติเหมือนกัน เมื่อเราสามารถสแกนวัตถุใดในโลกนี้ก็ได้แม้กระทั่งอวัยวะของมนุษย์เนี่ยหรือว่ารถยนต์หรือว่า พระพุทธรูปหรือว่ารูปปั้นต่างๆอะไรที่เป็นสถาปัตยกรรมอะไรก็ตามเนี่ย มันจะแบบว้าวแค่ไหนที่เราสามารถสร้างอะไรขึ้นมาใหม่ก็ได้สามารถผลิตแบบดิจิตอลแบบว่าไม่ต้องรอแม่พิมพ์หรือว่า อะไรเลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นวิดีโอที่เราก็ได้ลงในเพจเกริ่นไปคร่าวๆนะครับว่าอันนี้เป็นขั้นตอนที่สแกนหน้าผมเองเลยนะครับก็ ขั้นตอนมันก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรแบบเรียบง่ายมากๆแล้วก็ คิดว่าทุกคนเนี่ยน่าจะสนุกกับมันแล้วก็เข้าถึงมันได้นะครับผมไอ้เครื่องสแกนที่ได้โชว์ไปในเพจนะครับมันเป็นเครื่องสแกนที่เป็นแบรนด์อันเดียวกับที่สแกนประธานาธิบดีโอบามาเลยนะครับแบรนด์ Arctech เนี่ยมันสามารถไปเป็นแบรนด์ระดับโลกที่ สแกนผู้นำต่างประเทศได้เลยแล้วก็เขาก็เอาไฟล์นั้นมาปริ้นได้จริงเก็บเอาไว้เลยนะครับแล้วก็ ขั้นตอนกระบวนการตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่สแกนจนไปถึงปริ้นออกมาเนี่ยมันก็ไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรที่ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงอะไรมากแต่ว่าแค่ใช้โปรแกรม ซอฟต์แวร์แล้วก็ใช้เครื่องสแกนนะครับแล้วก็ ส่งไฟล์เป็น STL ไฟล์เนี่ย เข้ามาปริ้นกันนะครับผมก็เรียบง่ายแบบนี้เลย ก็คือดูถ้าดูในคลิปเนี่ยรุ่นที่ใช้เนี่ยก็เป็นรุ่นเดียวกันแล้วก็ได้ไฟล์โมเดลใบหน้ามาแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยมีสีของมันด้วยนะครับเนี่ยว้าวไหม <laughs> คือแบบมันสามารถติดเป็นสีของเราได้จริงเลย ครับผม ก็ย้ำอีกครั้งนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะ แชร์ประสบการณ์ตรงจากการใช้งานจริงแล้วก็จากการที่เราไปได้ไปสัมมนามาแล้วก็ได้ทำโปรเจกต์จบที่เป็นเฝือกนะครับว่าสแกนแขนกับสแกนหน้าผมเนี่ย มีอะไรที่น่าสนุกให้เล่าให้ทุกคนฟังนะครับแล้วก็มันสามารถมาจุดประกายไอเดียหรือว่ามาแอปพลิเคชันกับวงการต่างๆเนี่ยได้ยังไงบ้างนะครับผม อันนี้ก็ได้ไฟล์มาแล้วก็ปริ้นเลยครับผมนี่พี่ทองอยู่ถามว่าอยากรู้ราคาในการสแกนชิ้นงานครับแพงไหม คนไทยมีรับสแกนไหมอ๋อก็เดี๋ยวเรื่องราคาเดี๋ยวคุยกันใน inbox นะครับแล้วก็ คนไทยในบริษัทในไทยเนี่ยก็มีหลายที่เหมือนกันครับผมก็จะแนะนำให้นะครับถ้าเกิดว่าพี่ทองอยู่มีชิ้นงานรถยนต์อะไหล่รถยนต์ อันเก่าๆหรือว่า อยากจะมา ทำ ผลิตแบบเป็นปริ้นนะครับ เดี๋ยวเรื่องราคาเดี๋ยวผมบอกอีกทีนะครับผมแต่คนไทยมีรับสแกนแน่นอนครับก็คือเทคโนโลยีที่อยู่ในต่างประเทศเนี่ยมันก็สามารถใช้ในประเทศไทยในตอนนี้ได้จริงๆแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันปริ้น หน้าผมออกมาได้จริงๆเลยนะครับนี่คือตัวผมเองก็ยังว้าวอยู่ <laughs> ยังทึ่งอยู่ว่ามันเก็บรายละเอียดได้แบบ นี่คือสเกล1:1เลยแบบว่า นี่คือหน้าของผมเองค่อนข้างเก็บรายละเอียดได้แบบว่า แทบจะหน่วยเป็นไมครอนเลยนั่นเองนะครับผมจะ ให้ดูคลิปคลิปหนึ่งก่อนพูดไปถึงแบบว่ารู้จักกับไอ้เครื่องสแกน3มิติได้ยังไงต้องย้อนไปถ้าใครได้ฟังเรื่องราวผมมาบ้างเนี่ยก็คือ ตอนที่ทำโปรเจกต์จบเนี่ยคือได้ทำเรื่องเฝือกใช่ไหมครับแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยจุดเริ่มต้นในการได้สัมผัสกับประสบการณ์ ครั้งแรกสุดเลยก็คือการสแกนแขนของตัวเองนั่นเองคือถ้าเห็นในคลิปเนี่ย ก็ เป็นแขนข้างซ้ายของผมเลยนะครับแล้วก็ เครื่องที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นเครื่อง สแกน3มิติครั้งแรกเลย แล้วก็ถ้าเห็นไฟล์มันก็จะเครื่องสแกนเนี่ยจะต่อ USB เข้ากับคอมพิวเตอร์เข้ากับโน้ตบุ๊กแล้วก็ มันก็จะโชว์แขนแบบนี้เลยนะครับ โชว์ไฟล์ที่สแกนณเวลานั้นให้เลย อันนี้เป็นครั้งแรกเลย ที่รู้จักกับคำว่าเครื่องสแกน3มิติแล้วก็ ตัวผมเองก็รู้สึกว้าวว้าวมากๆว่า มันสแกนได้แขนแบบของเราจริงๆเลยซึ่งมันเหมาะกับ ตอนนั้นก็คือการที่ทำเฝือกมันต้องเป็นเฉพาะบุคคลก็เลยเริ่มต้น มาสนใจ เครื่องสแกนนะครับก็ทุกวันนี้เนี่ย คือไฟล์นั้นเนี่ยก็ยังอยู่แล้วก็สามารถมาปริ้นได้จริงแบบนี้ มันไม่มีแบบหมดอายุแบบ เป็นไฟล์ดิจิตอลเนี่ยมันไม่มีหมดอายุไม่มี จำกัดว่าใช้ได้กี่ปี มันสามารถคงอยู่ได้ตลอดแล้วก็แบบถ้าเราเก็บรักษาไฟล์นั้น ให้ดีนะครับมันก็เหมือนกันอย่างเช่นถ้าเรามี ชิ้นงานที่ทรงคุณค่าหรือว่าอาจจะเป็นรูปปั้นหรือว่าเป็นพระพุทธรูปหรือว่าเป็นพระเยซูอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าเป็น แจกันศิลปะวัฒนธรรมอะไรที่มันแบบ คุณค่าคงแบบเก็บไว้เนี่ย เราก็ควรจะแบบสแกนเป็นไฟล์3มิตินั่นเองนะครับเมื่อเราจะมาบูรณะมันเนี่ยปรับแต่งหรือว่า จะใช้งานมันเนี่ยมันก็สามารถย้อนกลับมาแบบผ่านเวลาอันนี้ผ่านไป 4-5 ปีแล้วยังกลับมาปริ้นได้อยู่เลยนะครับแบบมันนี่อันนี้ก็เป็นข้อดีอย่าง เนี่ยขั้นตอนมันก็สแกนแบบง่ายๆมีคนคนหนึ่งแล้วก็มีพื้นที่ให้มันหมุนรอบด้านได้นิดนึง ก็คือสามารถมีไฟล์ออกมาได้แล้วประมาณนี้นะครับผมซอฟต์แวร์ที่เรา Export มันเนี่ยมันก็เป็น ซอฟต์แวร์ที่เดียวกับของเครื่องสแกนนั่นเองนะครับ ประมาณนี้เลย แต่ว่าจุดที่ต้องคอยระวังในการสแกนอวัยวะคนเนี่ย จริงๆ พอต่อยอดไปอีกเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของอวัยวะมนุษย์ที่ใน case study ของต่างประเทศเนี่ย มันก็จะมีแบบเรื่องใบหูที่มีปัญหาความผิดปกติทางร่างกายแล้วก็เราก็สแกนหูที่ฝั่งหนึ่งอีกข้างหนึ่งที่มันดีแล้วก็ เราก็ mirror กลับด้านมันเพื่อสร้าง ไฟล์อีกด้านหนึ่งให้มันมากลับมาเป็นเรื่องเป็นแบบอวัยวะที่สมบูรณ์นะครับอันนี้ก็เป็น เรื่องง่ายๆที่แบบเครื่องสแกนมันมาช่วยเราในส่วนของแบบอวัยวะของมนุษย์นะครับแบบนี้ ข้อที่ต้องระวังก็คืออวัยวะมนุษย์เนี่ยมันจะมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลาแบบว่าแขนเราจะ ไม่ได้อยู่กับที่แบบเป็น วัตถุนิ่ง 100% เนี่ยมันก็จะเป็นแบบว่า มีการขยับเล็กน้อยเมื่อยบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะทำให้มีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นมีความคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นเล็กน้อยเวลาพอมา merge มารวมไฟล์ในมุมต่างๆเนี่ย ที่เป็น360องศาของไฟล์ทั้งหมดที่เราต้องเก็บรายละเอียดเนี่ย มันก็จะอาจจะมีความคลาดเคลื่อนนิดนึงนะครับผมพี่ทองอยู่ถามว่า มิติความลึกได้เหมือนจริงไหมครับอ๋อได้เหมือนจริงเลยครับได้เหมือนจริงเลยยกตัวอย่างหน้าของผมเนี่ยครับแบบมันเป็นอะไรที่ ตัวผมเองก็ยังว้าวอยู่นะครับว่ามันแบบเหมือนหน้าผมเลยแบบความลึกมิติต่างๆเนี่ยขนาดรายละเอียดของหน้าอันนี้สเกล1:1นะครับปากจมูกตาอะไรเนี่ยมันเก็บรายละเอียดจนแทบจะเห็นสิวกันเลยทีเดียวเห็นริ้วรอยเห็นอะไรเลยเพราะว่าเป็นระดับอุตสาหกรรมเลยแบบว่าเก็บรายละเอียดได้หมดเลยแล้วก็ เราได้ไฟล์แบบเหมือนจริงเลยอันนี้มันเป็นเครื่องสแกนที่ไม่ได้มาจากการถ่ายรูปโทรศัพท์ที่แบบว่าเป็น 3D Photo Scan นั้นสแกนทุกเป็นแบบโมเดล character ตัวการ์ตูนอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้มันเป็นระดับอุตสาหกรรมระดับที่แบบว่า มีความคลาดเคลื่อนระดับไมครอนเลยนะครับละเอียดจริงๆเลยไปใช้งานทางวิศวกรรมก็ได้เลยนะครับในช่วง 2-3 ปีหลังสุดเนี่ย สิ่งที่จะเห็นบ่อยที่สุดเลยก็คือการสแกนพระพุทธรูป ในแบบประเทศไทยเราก็จะมีพระอาจารย์ต่างๆปริ้นเป็น เหรียญหรือว่าเป็นรูปปั้นของ หลวงพ่ออะไรต่างๆแต่ว่าไม่ใช่เครื่องสแกนอันนี้นะครับมันเป็นเครื่องสแกนที่แบบเริ่มเข้ามาในประเทศไทยแบบเริ่มเยอะขึ้นแล้วก็ มีค่าสแกนที่ถูกลงแล้วก็มีเครื่องสแกนเนี่ยราคาไม่ได้แพงมากสามารถเข้าถึงได้แบบอาจจะเป็นหลักหมื่นอะไรประมาณนี้นะครับผม ถามว่าทำไมเราต้องมาสแกนด้วยเราออกแบบเองไม่ได้หรอจะตอบว่า การสแกนมันคือพูดง่ายๆเหมือนถ่ายเอกสารสำเนาเลยแล้วก็แต่ว่าอันนี้มันเป็น3มิติที่มันจะเก็บรายละเอียดได้แบบครบจริงๆแล้วก็มีทั้ง ภาพแล้วก็สีครบองค์ประกอบของมันแบบเหมือนแทบจะก๊อปปี้อีกอันนึงมาเลยนะครับแบบว่าสมมุติถ้าใครมี ส่วน ชิ้นส่วนต่างๆอาจจะไม่ชิ้นส่วนของปืนหรือว่ารถยนต์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือ มันก็เก็บรายละเอียดได้ครบเลยนะครับเป็นประโยชน์ ในอนาคตน่าจะมี เทคโนโลยีน่าจะไปไกลกว่านี้แล้วก็ประโยชน์มากกว่านี้นั่นเองนะครับ แน่นอนว่าการสแกนเนี่ยมันใช้เวลาไม่ได้เยอะ ถ้าเราก็ดูในคลิปเนี่ยมันคือ ใช้คนแค่2คนแล้วก็ต่ออุปกรณ์กับเครื่องประมาณ ไม่กี่นาทีก็เสร็จแล้วนะครับสแกนประมาณ15นาทีก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันเร็วกว่าการออกแบบเองแน่นอนความถูกต้องความเที่ยงตรงเนี่ย มันละเอียดกว่า การออกแบบเองใช้คนไม่เยอะใช้เวลาไม่เยอะอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยก็คือ มันเหมือนต้นฉบับเลยนะครับ พี่สมชายถามว่าถ้าชิ้นงานเล็กมาก เช่นศีรษะตุ๊กตาขนาดครึ่งเซนจะสแกนได้ไหมครับ ผมอยากสแกนของชิ้นเล็กขนาด1เซนด้วยอ๋อสแกนได้แน่นอนครับไม่มีปัญหาเลยเพราะว่าความละเอียดของมันเนี่ย ให้เข้าใจง่ายคือมันเล็กกว่ามิลลิเมตร เยอะมากแล้วก็มันเป็นระดับอุตสาหกรรมแล้วครับก็คือขนาด1เซนเนี่ย ชิ้นงาน1เซนเนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะครับถ้าพี่สมชายส่งรูปมาให้ผมดูก็ได้นะครับว่า มันเป็นลักษณะไหนนะครับถ้าเราสังเกตเนี่ย เครื่องอันนี้มันจะมี เรากล้องซูมนิดนึงครับมันจะมีหลายๆจุดเนี่ย5จุดเนี่ย นะครับ อันนี้เครื่องนี้มันจะเหมาะกับชิ้นส่วนวิศวกรรมชิ้นส่วนรถยนต์ขนาดใหญ่พูดง่ายๆก็คือแบบ เป็นของวัตถุที่อยู่นิ่งนั่นเองไม่ใช่อวัยวะคนซึ่งเครื่องนี้พอมาสแกนอวัยวะ ของมนุษย์เนี่ยมันก็จะไม่ตอบโจทย์คือมันก็จะเก็บรายละเอียดได้ไม่ดีเท่ากับเครื่องที่สแกนแบบสำหรับอวัยวะของมนุษย์นะครับก็คืออันนี้ก็เป็นข้อจำกัดที่เราต้องใช้ถูกประเภทด้วยนั่นเองนะครับก็ต้องมีความรู้เบื้องต้นว่า ไม่ใช่เครื่องสแกนทุกอย่างจะเหมาะกับทุกวัตถุในโลกนี้สมมุติถ้า สแกนรถทั้งคันเลยนะแบบว่ารถทั้งคันนี้ก็สแกนได้นั่นเองคือเราก็ต้องมีเป็นเครื่องสแกนแบบไร้สายเราอีกมือนึงเราจะถือโน้ตบุ๊กอีกมือนึงจะถือเครื่องสแกนแล้วก็ สายก็จะโยงแบบอาจจะแบบพันกันได้อาจจะสแกนไม่ครบทุกจุดตอนนี้ก็เทคโนโลยีก็พัฒนาไปถึงว่าแบบเครื่องสแกนแบบไร้สายแล้วก็ ไฟล์ก็ส่งเข้ามาในซอฟต์แวร์ของในโน้ตบุ๊กเลยนะครับอันนี้ก็เป็นแบบว่าชิ้นงานใหญ่มากแบบสแกนรถทั้งคันได้เลยนะมันเป็นอะไรที่ Amazing แล้วก็น่าทึ่งแล้วมันก็ Export ไฟล์เป็นไฟล์แบบเพื่อมาปริ้นได้เพื่อมา CNC ได้เพื่อมาผลิตใหม่อีกทีนึงได้นะครับเป็นไฟล์ดิจิตอลที่แบบว่าในยุคนี้สำคัญมากๆมันเป็นโลกอนาคตเลยนั่นเองโอเคก็ มีคำถามคือ ที่ให้บริการเนี่ยมีในกรุงเทพไหม ก็คือในกรุงเทพเนี่ยมีบริษัทที่รับสแกนระดับอุตสาหกรรมเนี่ยหลายแห่งเลยครับหลายที่เลยแต่ว่า ถ้าใครอยากต้องการข้อมูลเพิ่มว่า มีแนะนำไหมอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวคุยกันใน inbox หรือว่าพิมพ์คำถามพิมพ์คอมเมนต์ทิ้งไว้เดี๋ยวผมไปตอบให้นะครับจริงๆมันมีข้อจำกัดในการสแกนด้วยเรามาฟัง ข้อจำกัดก็คือว่า เครื่องสแกนเนี่ยมันจะไม่อ่านค่าสีดำนั่นเองคืออะไรที่สีดำเนี่ย เหมือนว่ามันดูดแสงมันไม่สะท้อนแสงเนี่ย มันจะติดไฟล์มันจะติดได้ยากมากๆอย่างยกตัวอย่างเช่น ในอันนี้เลยก็คือเป็นผมนั่นเองเป็นส่วนผม จะสังเกตว่าผมเนี่ยมันเป็นสีดำเลยซึ่ง มันมีความสแกนยากมากๆถ้าสังเกตว่าในโมเดลนี้มันก็จะไม่มีผมมาด้วยนะครับว่า อะไรที่สีดำอะไรที่สะท้อนแสงเพราะว่าหลักการของการสแกนก็คือการปล่อยแสงแล้วก็ไปเจอวัตถุแล้วก็สะท้อนกลับเหมือนกระจกนะครับแบบง่ายๆเลย คือถ้ามันมีอะไรที่ ไม่ดูดแสงไม่ซับแสงอะไรเนี่ย มันก็จะทำให้สแกนไม่ติดแต่สังเกตว่าเนี่ยตรงผมของตัวผมเนี่ย ใบหน้าของผมแล้วมันจะมีผมเนี่ยมันก็จะมีส่วนหนึ่งที่สแกนไม่ติดด้วย ซึ่งอันนี้ก็คือ อาจจะต้อง เปลี่ยนมุมมองหรือว่าเปลี่ยนการสะท้อนแสงเพื่อมันก็มีความแบบต้องเชี่ยวชาญในการสแกนระดับหนึ่งว่าจะทำยังไงให้ไฟล์มันติด แบบเข้าไปในคอมนะครับผมพอเทคนิคในการสแกนเนี่ยมันก็อาจจะมีแบบว่า ถ้าสแกนคนทั้งตัวเราอาจจะไม่ต้อง วนใช้คนวนรอบ ของคนแต่ว่าเปลี่ยนจากให้คนยืนอยู่นิ่งๆแล้วก็หมุน แบบ360องศาแทนแล้วก็คนที่สแกนก็ถืออยู่เฉยๆแบบว่า เปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนมุมมองเป็นฐานหมุนนั่นเองนะครับแบบว่า ชิ้นงานเล็กๆเนี่ยอย่างสมมติชิ้นงาน10 1เซนเนี่ยสมมติพี่สมชายมีโมเดล1เซนเนี่ยเราก็ไม่ต้องหมุนทั้งหมดแต่ว่าถ้าเรามีฐานหมุนเนี่ยมันก็จะหมุนแบบ เรียกว่าเก็บรายละเอียดได้ครบทุกอันแล้วก็แบบว่ากล้องที่สแกนหรือว่าเครื่องสแกนก็อยู่นิ่งๆแล้วก็ใช้ฐานหมุนนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคอีกอย่างหนึ่งที่จะได้เรียนรู้เพราะว่าถ้ามีอันเนี้ยมีฐานหมุนเนี่ยมันก็ทำให้เราใช้พื้นที่ไม่เยอะนั่นเองนะครับแบบว่า มีพื้นที่แค่ นิดหน่อยก็สามารถสแกนได้ครบแบบทุกโมเดลแล้วอะไรประมาณนี้ นี่เป็นไฟล์ของที่สแกนมาเลยนะครับคนถามเข้ามาว่ามันสามารถไปตกแต่งเพิ่มเติมได้ไหมมันสามารถไป customize ได้ไหมให้เป็นแบบ อาจจะว่าเป็นทรงผมถ้าเราสแกนผมไม่ติดเราก็เปลี่ยนทรงผมไปเลยหรือว่า ถ้าเราอยากจะปรับแต่งตรงนี้นิดนึง เอาแบบ หน้าให้หล่อกว่านี้หรือว่า อะไรประมาณนี้ครับก็คือสามารถทำได้เลยนะครับอาจจะ export ไปในถ้าเป็นในเรื่องของ ตัว character หรือตัวอวัยวะมนุษย์เนี่ย anatomy ต่างๆเนี่ยก็ไปในใช้ในโปรแกรม ZBrush นั่นเอง แต่ว่าถ้าเป็น งานวิศวกรรมก็อาจจะใช้ใน Fusion ก็ Export ไฟล์แล้วก็เข้าไปปรับแต่งได้เลยนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าเราได้ไฟล์ต้นฉบับมาแล้วเนี่ยเราสามารถไปปรับแต่งได้แล้วก็ ไป ให้เล็กลงให้เปลี่ยนแปลงตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ แบบนี้พี่ทองอยู่ถามมาว่าเครื่องสแกนแพงไหมครับ <laughs> โอเคเครื่องที่ผมสแกนเนี่ยก็คือประมาณ ซื้อรถได้คันหนึ่งเลยนะครับ ก็คืออยู่ที่แบบหลักแสนเลยนะครับ อาจจะประมาณ700,000ขึ้นไปอะไรประมาณนี้นะครับ อาจจะ เพราะว่าคุณภาพเนี่ยมันระดับอุตสาหกรรมเลย แล้วก็ สามารถใช้งานได้อีกแบบเป็นอีก10 ปีเลยนะครับ แบบนี้ พี่สมชายถามมาว่าตอนสแกนหน้าลืมตาได้ไหมครับ มีผลร้ายกับดวงตาไหมครับ อ๋อ โอเคอันนี้เป็นคำถามที่ดีมากครับ ก็ จริงๆ อันนี้ผมก็ลืมบอก คือจะสังเกตว่าผมลืมตานะครับ ก็คือสามารถลืมตาได้ สามารถลืมตาได้นั่นเอง เพราะว่าแสงที่ออกมาจากเครื่องเนี่ย มันก็คือเป็นแสงแบบถ้าเปรียบให้เข้าใจง่ายก็คือเป็นแสงเหมือนแฟลชในมือถือนั่นเอง แฟลชแบบว่าเป็นแสงทั่วไป เลยแบบว่าไม่ได้มีอันตรายต่อดวงตานะครับพี่มาถามมาว่าเครื่องสแกนแบบถูกเนี่ย เริ่มที่ราคาเท่าไหร่ครับอ๋อก็คือถ้าเกิดว่าเมื่อสักครู่ที่มันเป็นเครื่องระดับอุตสาหกรรมเนี่ยแต่ถ้าเครื่องแบบว่าสแกนแบบทั่วไปเนี่ยก็คือประมาณหลักหมื่นก็สามารถ ถ้าพูดเนี่ยถ้าเป็นตัวเลขกลมๆก็ประมาณ 30,000 กว่าบาทนะครับก็คือแบบสามารถสแกนได้ในระดับหนึ่งเลยที่ไม่ใช่ความละเอียดแบบว่าบวกลบเป็นหน่วยมิลลิเมตรนะครับแบบว่าไม่ได้เป็นระดับไมครอนอะไรแบบนั้นก็มี เริ่มต้นประมาณ 30,000 บาทก็ ในตลาดในไทยตอนนี้ก็เห็นได้บ่อยเหมือนกันอย่างล่าสุด เมื่อปีที่แล้วงาน Metalex เนี่ย ที่ไบเทคเนี่ย ที่ไบเทคบางนาเนี่ยมีคนมาโชว์เครื่องสแกนเนี่ยค่อนข้างเริ่มเยอะขึ้นเริ่มแบบว่า ซอฟต์แวร์ที่ใช้งานก็ง่ายขึ้นด้วยไม่มีขั้นตอนอะไรที่แบบว่า จุกจิกถ้า มีงบน้อยเนี่ย สามารถสแกนผ่านมือถือได้ไหมนะครับก็จริงๆก็คือสามารถสแกนผ่านมือถือได้แต่ว่า จะเป็นในวัตถุที่แบบว่าเป็นที่บอกไปตอนต้นเนี่ยก็คือเป็นโมเดล character โมเดลการ์ตูนแบบว่าตัว ตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ยครับแบบว่าที่ไม่ได้ต้องไปใช้งานอะไรต่อว่าตั้งโชว์เฉยๆอันนั้นก็คือสามารถ ถ่ายรูปประมาณแบบเป็นร้อยกว่ารูปนะครับแบบทุกมุมเลยแล้วก็สามารถไปเข้าโปรแกรม Autodesk Remake เนี่ย ถ้าใครสนใจแล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีวิธีบอกอีกที คือถ่ายหลายรูปหลายๆมุมเนี่ยถ้างบน้อยก็ใช้กล้องมือถือได้เลยแล้วก็มา merge ไฟล์กันให้เป็นโมเดลออกมาอันนี้ก็ทำได้เหมือนกันแต่ว่ามันก็เป็นในระดับที่ คุณภาพแบบว่า ไม่ได้สูงมากนั่นเองนะครับพอสแกนเสร็จแล้วเนี่ยมันมา export ยากง่ายแบบไหนแบบถ้าเราทำไม่เป็นเลยไม่มีพื้นฐานเลยเนี่ยสามารถทำได้ไหมก็อันนี้ก็เป็นตัวอย่าง ซูมนิดนึงนะครับ ก็คือว่าสมมุติอันนี้เป็นมุมมองของ แบบสแกนเนี่ยมันก็คือแบบว่า ต้องสแกนฝั่งหนึ่ง ฝั่งซ้ายพูดง่ายๆว่าเป็นฝั่งซ้ายฝั่งขวาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับคราวนี้เนี่ย มันไม่ได้แบบสแกนทีเดียวแล้วได้เราก็ต้องแบบสแกนในหลายๆมุมอย่างเช่นวัสดุอาจจะเป็นรถเป็นเรืออะไรที่เราไม่สามารถสแกนทีเดียวครั้งเดียวได้จบเนี่ย มันก็ต้องสแกนหลายๆมุม แล้วพอสแกนหลายมุมเนี่ยเราก็ต้องหาจุดที่เหมือนกันอย่างสมมติสีแดงเนี่ยก็คือดวงตา สีเขียวก็คือจมูกสีน้ำเงินก็คือปากเนี่ยครับแบบว่า ให้มันคลิกกันแล้วคราวนี้ พอกด merge กันรวมกันเนี่ยมันก็จะได้เป็นไฟล์ อันเดียวโปรแกรมหรือซอฟต์แวร์เนี่ยมันก็จะจับภาพว่าเอ้ยอันนี้คือ เป็นจุดจุดเดียวกันนั่นเองนะครับแบบว่า มันจะคำนวณให้แบบอัตโนมัติเลยว่าแบบว่า จุดนี้เหมือนกันจุดนี้เหมือนกันแล้วก็ merge กันเพื่อให้แบบออกมา เป็นไฟล์ที่ดีที่สุดนั่นเองนะครับแบบนี้ นี่ก็อันนี้ก็คือเป็นซอฟต์แวร์ของเครื่องสแกนนั่นเองแบบว่า หลักการใช้งานมันก็แบบว่า แค่เราคลิกว่าจุดไหนมันเหมือนกัน เราคลิกแค่เรามีหน้าที่คลิกแค่ดวงตาเหมือนตรงนี้จุดนี้เหมือนกับตรงนี้จุด A เหมือนกับจุด B อะไรอย่างเงี้ยครับก็คือมันก็จะรวมกันได้เลยแบบนี้เลยนะครับ ประมาณนี้หลักการก็ ไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลย อาจจะไปประยุกต์ใช้ในงานภาพยนตร์แบบไซไฟหรือว่ามีฉากที่เสี่ยงอันตรายเนี่ยคือเขาอาจจะไม่ได้ไปนักแสดงอ่ะไม่ได้เล่นเองแต่ว่าใช้วิธีนี้นะครับแบบว่าสแกนเป็นคนแล้วก็สแกนรถ แล้วก็ มาทำ CG มา render มาทำแอนิเมชันเนี่ยในฉากอันตรายเนี้ยเครื่องสแกนเนี่ยมันก็ มีส่วนช่วยในการแก้ปัญหาหรือว่าพัฒนา ในด้านภาพยนตร์ด้วยนั่นเองก็คือ แบบไม่จำเป็นต้องมาปริ้นชิ้นงานอย่างเดียวแต่ว่าไปประยุกต์เป็นแอนิเมชันนะครับผมอันนี้ก็เป็นความรู้ที่ได้แลกเปลี่ยนกับ ทาง คนที่สแกนนั่นเองนะครับ พี่ทองอยู่ถามว่า เคยได้ยินเหมือนกันครับว่าใช้มือถือถ่ายได้ ยังไงครูทำคลิปสอนก็ดีครับ <laughs> อ๋อได้ครับได้ครับก็ พี่ทองอยู่อยากได้เป็นโมเดลอะไรครับถ้าสนใจโมเดลหนึ่งเนี่ยผมก็อาจจะ ทำเป็นคลิปได้ครับได้ยินดีครับยินดีเลย แต่ ตอนนั้นที่ผมลองสแกนแขนตัวเองโดย ใช้แขนตัวเองเนี่ย โดยถ่ายรูปมือถือเนี่ยก็ คือความละเอียดมันไม่ได้เลยมันแบบว่ามันไม่ตรงมันคลาดเคลื่อนเยอะมากมันต้องมา repair ไฟล์แบบว่ามาแก้ไขไฟล์กันค่อนข้างเยอะจนแบบ แขนของผมเนี่ยมันผิดเพี้ยนไปเลยแบบว่า อาจจะแบบ คุณภาพของการสแกนด้วยสมาร์ทโฟนเนี่ยมันอาจจะแบบไม่ได้สูงมากจริงๆนะครับอันนี้คือเคยทำแขนของตัวเองแต่ว่า มัน เรียกว่าอะไรแบบไม่ success เลยแบบว่า คุณภาพมันไม่ได้เลยนะครับไปใช้งานต่อไม่ได้นั่นเอง แต่ถ้าเป็นโมเดล character เนี่ยผมว่าน่าสนใจนะครับ ถ้าใครสนใจเรื่องสแกนนะครับก็คือ ราคาเนี่ย การที่แบบว่าเราซื้อมันมาเนี่ยอาจจะแบบว่าราคาค่อนข้างสูงอาจจะเข้าถึงได้ยากแต่ว่า มันก็มีบริการรับสแกนหรือว่ามีแบบ สแกนเป็นรายครั้งเนี่ยครับก็คือเป็นราคาที่เข้าถึงได้นะครับก็คือ อยู่ที่ราคาหลักพันหรือหลักหมื่นต้นๆนั่นเองนะครับแบบว่าถ้าใครมีไฟล์ที่คู่ควรกับการเก็บรักษาอะไรสักอย่างไว้ หรือว่าการที่จะแบบนำไป พัฒนาต่อว่า แบบว่าทำให้มันดีขึ้นซ่อมแซมหรือว่า อยากเก็บอันนี้ไว้เนี่ย ก็ การที่แบบว่าบริการสแกนรับสแกนเป็นรายครั้งไปเนี่ยก็เป็นทางเลือกที่เหมาะสมเหมือนกันนะครับแบบนี้ ก็ยกตัวอย่างผมก็คือเป็นเนี่ยสแกนแขนตัวเองหรือว่าสแกนหน้าของตัวเองอะไรประมาณนี้นะครับถ้าใครสนใจก็เข้าไปดูที่ เว็บArctech 3D นะครับแบรนด์นี้ชื่อ Arctech นะครับก็คือ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ในคอมเมนต์แล้วก็ลองไปศึกษาดูได้ว่าในโหมดของ แอปพลิเคชัน3D Service อะไรเงี้ยครับแบบว่ามันน่าสนใจจริงๆมันไม่ได้แค่อย่างที่บอกไปว่าไม่ได้แบบสแกนแล้วก็มาเพื่อปริ้นแต่ว่าสแกนไปเพื่อทำแอนิเมชันเพื่อ ไปรักษาอย่างเคสทางการแพทย์หรือว่าทำ ชิ้นส่วนต่างๆ ในหลายวงการอะไรเงี้ยมันคือมันเป็น เหมือนเทคโนโลยีมันในวันนี้ทุกวันนี้มันไปถึงขนาดนั้นแล้วทำให้แบบว่าแก้ปัญหาหรือว่าพัฒนาได้ในทุกๆวงการเลยทีเดียวแบบว่าแล้ว 3D Printing ก็เป็นหนึ่งในนั้นนั่นเองนะครับ ข้อดีของ 3D Scan เนี่ยก็คือ 1 เราสามารถ Copy ไฟล์ที่เราต้องการทำเนี่ยได้โดยว่าไม่มีข้อจำกัดเลยตั้งแต่โมเดลเล็กแบบขนาด1เซนโมเดลการ์ตูนหรือว่า ไปถึงรวมถึงอวัยวะของมนุษย์หรือว่า ไฟล์ขนาดใหญ่เช่นรถยนต์ใช้เวลาประมาณ 15 ถึงครึ่งชั่วโมงเนี่ยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วมันง่ายกว่าออกแบบเอง ข้อจำกัดอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ไม่มีเริ่มน้อยลงแล้วก็ราคาหรือว่า สถานที่บริการต่างๆเนี่ยก็จะเยอะขึ้นแล้วก็จะง่ายขึ้นราคาก็ถูกลงนะครับพี่สมชายทักมาครับผมว่าถามมานะครับว่า เวลาจ้างเขาสแกน เราจะได้ไฟล์ เป็น dot อะไรครับ อ๋อ ก็คือเป็น dot .stl ครับ เป็น dot .stl เป็น obj หรือว่าเป็น dot .igis เป็น step คือสามารถ export ได้หมดเลยนะครับ คือถ้าสมมุติถ้าพี่สมชายอยากจะมาเพื่อปริ้นเนี่ย ก็เป็น .stl นะครับ แต่ถ้าแบบว่าอยากจะไป ใช้ต่อใน ZBrush ก็อาจจะเป็น .obj นะครับ อาจจะต้องปรับแต่งไฟล์ หรือว่าถ้าเกิดว่าเป็น .igis step อะไรเงี้ย ก็คือไปแก้ไขใน Fusion 360 อะไรเงี้ย คือตอนที่ในซอฟต์แวร์ของมันเนี่ยสามารถ export ได้นั่นเองครับ สามารถ export ไฟล์เป็นอย่างอื่นได้ แบบว่า แน่นอนครับว่าถ้าเกิดว่าเราไปปริ้นเนี่ยก็ต้องเป็นไฟล์ STL นะครับผม ถ้าใครเพิ่งเข้ามาดูเพิ่งมารู้จัก เรื่อง 3D Printing หรือเรื่อง เทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยก็ฝากติดตามเพจครูฟุตบอลสอน 3D Printing นะครับ ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งเป็น ทางกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะครับ ว่าถ้าเกิดว่าเห็นคอนเทนต์นี้มีประโยชน์นะครับ ก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ก็อาจจะ เป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วก็จะได้ผลิตคอนเทนต์อย่างอื่น แล้วก็ มา แลกเปลี่ยนกันแบบนี้อีกนะครับ แบบว่าคอนเทนต์ที่น่าสนใจแบบนี้ ทุกวันเสาร์เนี่ยเวลา 2 ทุ่มนะครับ เราก็อาจจะ มีเวลาคุยกันได้มากขึ้นมากกว่าวันพุธนั่นเองนะครับ สุดท้ายนี้เป็น passion ของผมนะครับ ผมอยากให้คนทั่วไปเนี่ยใช้ประโยชน์จาก 3D Printing ให้มากที่สุด ใช้ประโยชน์ในวงการต่างๆ เรามาพบกันใหม่ใน ไลฟ์หน้านะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณมากครับผม